สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้ทางช่องนะครับ จะมาให้เทคนิคนะครับ การเลือกก้อนเชื้อเห็ดฟางเพื่อใช้งานนะครับ เทคนิคแรกเลยก็คือนะครับ ก้อนเชื้อนะครับเขาเรียกว่าก้อนเชื้อขยายนะครับ ลักษณะจะเป็นทรงนี้ครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณหก หกขีดถึงเจ็ดขีดนะครับ นะครับ เทคนิคแรกก็คือนะครับ เราก็มาเช็ค ขนาดก้อนก่อนนะครับ จับดูนะครับ ก้อนเขาจะตึงแข็งแน่นทุกก้อน นี่นี่คือลักษณะเชื้อมาตรฐานนะครับ เชื้อเดินเต็ม ต่อมา ทีนี้สองคือเช็คเส้นใย เส้นใยก็คือนะครับ ปกติเราจะหยอดหัวเชื้อนะครับ ตั้งแต่หัวก้อนนะครับ แล้วจากนั้นเชื้อจะเจริญเติบโตไปถึงท้ายก้อน มันจะมีลักษณะคือเป็นเส้นใยขาวเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขาวเรื่อยๆประมาณนี้ นะครับ ขาวมากขาวน้อยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิณตอนบ่มณตอนนั้นนะครับ เชื้อที่เดินดีนะครับ จะเดินตั้งแต่หัวก้อนนะครับ เดินสม่ำเสมอนะครับ จนถึงท้ายก้อนนะครับนี่ ท้ายก้อนนี้ครับอาจจะมีน้ำฉ่ำๆหน่อย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของก้อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมี ความชื้นที่สะสมอยู่บริเวณตูดก้อนนะครับ ต่อมาเทคนิคที่สามเลยนะครับ ก็ให้ดูนะครับ หัวเชื้อนะครับถ้าเป็นหัวเชื้อมาตรฐานนะครับเขาจะผ่านเขาจะผ่านการต่อนะครับ จากแม่วุ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ แม่วุ้นนะครับเขาจะตัดแล้วมาแปะลงสู่ หัวก้อน แล้วจากนั้นแม่วุ้นตัวนี้จะขยายนะครับ ขยายเส้นใยนะครับ โดยตั้งแต่หัวก้อนถึงท้ายก้อนนะครับ ส่วนเทคนิคที่สี่ก็คือให้เลือกนะครับ ให้เลือกแหล่งที่ซื้อนะครับ ที่ค่อนข้างได้มาตรฐานหน่อย เพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาเราสามารถปรึกษาได้ แล้วก็สามารถเช็คได้ว่าเชื้อเนี่ยครับที่ได้รับไปสามารถใช้งานได้เลยไหมนะครับ เราสามารถสอบถามเขาได้ เพราะว่า เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าบางคนนะครับ ซื้อเชื้อจากแหล่งผลิตนะครับ ที่ไม่ค่อย ดูแลเอาใจใส่นะครับ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาก็ไม่สามารถติดต่อได้นะครับทำให้เกิดเป็นปัญหาในการทำเห็ดฟางนะครับ มือใหม่หลายท่านนะครับ ควรจะ ใช้สามเทคนิคนี้นะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ จะใช้ในการพิจารณานะครับ วันนี้ทางช่องนะครับก็มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลือกก้อนเชื้อเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ